สวัสดีครับ อยู่ผมยุสเซอร์ครับ วันนี้พามาดู L50 ครับ ไอเกียร์มันล็อกครับ ปั่นโรตารี่ หมุนไม่ได้เลยครับ เกียร์มันค้างครับผม นี่ครับ หมุนไม่ได้ครับ นี่ครับ ขยับไม่ได้เลยครับ ค้างอยู่เกียร์2ครับ ดันขึ้นเกียร์1ไม่ได้เลย นี่ครับ เกียร์นี้ก็ไม่ได้ครับ เกียร์ไปหน้าถอยหลังครับ แน่นครับ วิธีแก้ครับผม มาหมุนตัวนี้ครับ หมุนแขนกลาง หมุนแขนกลางออกครับผม แล้วมันก็จะหมุนได้ครับ หมุนเข้าหรือหมุนออกก็ได้ครับ ส่วนผมจะหมุนออกครับ หมุนให้โรตารี่มันถอยออกครับ ให้ตัวนี้มันได้เข้าล็อกมันครับนี่ ล็อกตัวนี้ครับ ดูนะครับผม โอเคครับ เรามาหมุนเลยครับ ใช้นี่ครับ ประแจเลื่อนครับผม เพราะว่ามันแน่นครับ มันตึง นี่ครับ บางคนเขาก็แล้วแต่สูตรครับ บางคนเขาก็เอารถชน ดันผ่านข้างหน้า แล้วมันก็ใช้ได้ นี่ต้องหมุน ครับ หมุน พอเราหมุนออกเสร็จแล้วใช่ไหม หมุนเข้าหมุนออกเสร็จแล้วนะครับ หมุนออก แล้วก็มาจับเกียร์ดูครับ ใส่เกียร์ดูว่ามันเข้าไหม นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม ใส่เกียร์ได้แล้วครับ แค่นี้ครับ สูตรง่ายๆ บางคนไม่รู้ครับ สำหรับมือใหม่ นี่เกียร์นี่ก็จะค้างอยู่เกียร์2ใช่ไหมเมื่อกี้ ใส่เกียร์ว่างได้ครับ ปกติครับ อันนี้ก็ถอยหลังครับผม นี่ครับ สำหรับ แล้วก็สตาร์ทได้ครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ